สวัสดีค่ะพี่น้อง ก็ยังถักอยู่เหมือนเดิมนะคะเฮ็ดได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ชั่วโมงกว่าๆกำลังถักอยู่ ก็สิถักเป็น ผ้าพันคอให้มันเข้าชุดให้มันเข้ากันกับเสื้อที่ถักให้นะคะ เป็นของขวัญให้หลานน้อยนั่นแหละเสื้อมันเสร็จแล้ววันนี้ด้ายมันบ่หมดนะคะเสียดายด้าย เลยเอ๊ะเฮ็ดหยังดี เสียมันเข้ากันกับชุดมันก็เลยถักเป็นผ้าพันคอถามว่าเป็นหยังคือถักผ้าพันคอแบบนี้คือบ่ถักแบบหนา พอดีลายเสื้อมันเป็นลายแบบนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งถึงมันสิเป็นหน้าหนาวมีหิมะมากก็จริงค่ะแต่ว่า ในห้องเรียนของเด็กน้อยในห้องเรียนของทุกคนนั่นแหละค่ะถึงแม่ไหย่น้อยเรียนกันคือกันนะคะในห้องเรียนมันสิมีเครื่องทำความอุ่นนะคะดังนั้นก็เลยบ่ต้องถักหนาก็ได้เพราะว่าสามารถใส่สวยงามได้นะคะ ในโรงเรียนนะคะ เพราะว่าการแต่งตัวไปโรงเรียนของคนบ้านคนสวีเดนเนี่ย เขาบ่มีแบบฟอร์มนะคะในการแต่งชุดนักเรียนนะคะใส่อะไรก็ได้อยากจะใส่อะไรก็ได้ยังไม่น้อยคือกันใส่หยังก็ใส่ไปเลยแล้วแต่เจ้าสิอยากใส่ไปโรงเรียนนะคะเขาบ่ได้ห้ามบ่มีแบบกำหนด ดังนั้นก็เลยได้แต่งตัวสวยได้ในโรงเรียนใครอยากแต่งตัวแบบใดก็เอาเลยค่ะเต็มที่หัวเขียวหัวเหลืองหัวแหล่สิโกนผมสิสกิเรียกกันเฮ็ดเฮีย skinhead หยังมากก็ได้นะคะ ไม่ใช่ปัญหานะคะเขาบ่ได้วัดกันที่การแต่งตัวบ่ได้วัดกันที่ทรงผม นะคะ เขาวัดกันที่สมอง นะคะวัดกันว่าเจ้าเรียนได้บ่ในสิ่งที่ขอให้โจทย์ให้การบ้านไปนะคะ การเรียนของประเทศสวีเดนเขาบ่ได้มีแบบว่ากกอไก่ขอไข่แบบ เขาก็มีแบบกอไก่ขอไข่แต่เขาบ่ได้เป็นแบบโจทย์ตายตัวแล้วก็มีคำตอบตายตัวนะคะเหมือนเป็นการแบบว่าให้คำให้คำถามมาคำถามแบบนี้มาแล้วเจ้าสิคิดออกมาได้แต่ละคนในห้องเดียวกันนี่ก็คิดออกมาเป็นคำเป็นชื่อว่าคำว่า เอาอย่างชื่อว่ามื้อนี้เขายกตัวอย่างเรื่อง รถยนต์จังซี่ เจ้าคิดจั่งใดกับรถยนต์สิเฮ็ดหยังได้แหน่กับรถยนต์รถยนต์มันเฮ็ดอิหยังแหน่อิหยังจั่งใดเขาก็ให้เราค่อยๆแต่ละคนก็อธิบายไป สามารถคิดได้ต่างกันจั่งซี้นะเหมือนแลกเหมือนเป็นการใช้ความคิดแล้วก็ของตัวเองว่าถ้าเขาให้โจทย์มาแค่คำว่ารถยนต์นี่เราสิไปคิดถึงอิหยังนึกถึงอิหยังจั่งซี้นะคะแล้วก็สิเฮ็ดอิหยังได้แหน่กับรถยนต์จั่งซี้นะคะทีนี้คำตอบมันก็สิมาแตกต่างกันนะคะ นี่แหละเป็นการเรียนรู้ของของของการศึกษาของสวีเดนที่แม่น้อยเท่าที่ไปเรียนนะคะเขาบ่ได้มาบอกเราเขาว่าคำตอบสิต้องเป็นคำตอบเดียวนะคะ คำตอบสามารถเปลี่ยนเป็นหลายคำตอบได้เนาะค่ะทีนี้สำหรับ สำหรับผ้าพันคอนี่นะคะมีน้อยมีหลายลายอยู่ค่ะ สามารถเฮ็ดได้หลายเฮ็ดได้เท่าที่เราต้องการนะคะแต่ว่าอันนี้พอดีได้ถักเสื้อลายนี้แล้วก็เลยสิเอาผ้าพันคอมันเข้ากันนะคะให้หลานสาวคนสวย ด้ายมันเหลือซื้อมาสองม้วนนะคะ นี่ม้วนเดียวก็ยังบ่หมดนะคะ ได้เสื้อตัวนึงแล้วก็ผ้าพันคอเกือบเกือบครึ่งนะคะ แล้วก็ยังอีกม้วนนึงยังบ่เปิดออกนะคะดังนั้นก็เลยกำลังคิดว่ายังมีเวลาอีกเพราะเดี๋ยวมือ แต่ว่าก็สิ คือว่าสิถักให้เสร็จภายในมื้อนี้แหละผ้าพันคอแล้วหลังจากนั้นแม่น้อยก็สิ เฮ็ดงานอย่างอื่นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะรีดผ้ารีดหยัง เตรียมกระเป๋าที่จะเดินทางไปเที่ยววันวันเสาร์ นะคะรีดผ้าเอาเก็บลงกระเป๋าให้เรียบร้อยเพราะว่าไปโรงเรียนกลับมาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ถ้ามีเวลาว่างแม่น้อยก็เฮ็ดไปเลยจังซี่นะคะเพราะมื้อนี้ก็วันพุธแล้วนะคะ แล้วก็ ตั้งใจว่า จะถัก ให้มันเสร็จภายในมื้ออื่นทุกสิ่งทุกอย่างที่สิอยากถักนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะ รีดให้เรียบร้อยแล้วก็เอาลงกล่องแล้วก็จะห่อของขวัญแล้วก็จะเก็บ ใส่กล่องใส่ถุงหยังเรียบร้อยเอาไปบ่ให้เอาไปก็สิใส่ถุงบังไว้นะคะเป็นถุงกระดาษแล้วก็จะปิดสแต็กสแต็ปเปิลไว้ ก็สิบ่บอกให้ฮู้แล้วก็ตอนช่วงที่ กินข้าวแลงในบนเรือนะคะก็จังสิถือออกมาทั้งถุงนั่นแหละ นั่งกินข้าวกินหยังกันสักพักแล้วจังสิจกเอาให้หลานน้อยนะคะในโต๊ะกินข้าว ก็เลย สิเฮ็ดอีหยังให้มันเรียบร้อยสิห่อของขวัญห่อนั้นห่อนี้ให้มันเรียบร้อยตั้งแต่นี้นะคะตั้งแต่อยู่บ้าน แต่คิดว่าสิทุกอย่างมันแล้วภายในวันศุกร์นั่นแหละทั้งกระเป๋าทั้งอีหยังของเจ้าของถ้าหากเวลามันบ่พอนะคะเพราะมื้อนี้ก็ ทุ่มหนึ่งแล้วแม่น้อยยังบ่ได้อาบน้ำอยู่แต่ว่ากินข้าวอิ่มแล้วนะคะ นั่งเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวไปตั้งแต่ ประมาณห้าโมงกว่ากับหกโมงแลงนั่นแหละเบิ่งข่าวเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก็เลยถักเล่นๆหัวหัวไป จักหน่อยก็สิไปอาบน้ำแล้วก็สิมารีดผ้า รีดผ้าพับหยังเรียบร้อยแล้วก็ สิมาถักต่อเฮ็ดให้เสร็จภายในแลงนี้แหละค่ะในคืนนี้แหละนะคะเพราะว่ามันบ่โดดนะคะอีกแป๊บนึงมันก็ได้แล้วเพราะว่าตัวนี้น้อยข้อทอโอ้ยข้อเนี่ยก็สิเอามือจุ่มกันได้เนาะ เฮ็ดให้แล้วก็ถ้าได้มันเหลืออีกก็อาจสิถ้ายังมีเวลาอีกก็อาจสิอีก อีกจักชิ้น แล้วก็สิแพ็คใส่กล่องของขวัญนะคะ การเฮ็ดให้หลานน้อย เขาสิได้แต่งตัวตาฮักตาฮักใส่เป็นชุดกันเนาะค่ะในโรงเรียนก็สิเป็นตาฮักได้แล้วเนาะเฮ็ดเอาต่อไอ้แตะเด็กน้อยฝรั่งตัวน้อยๆซะละ ลายน่ะสามารถเฮ็ดหนาเฮ็ดหยังได้หมดแหละแม่น้อยเฮ็ดได้หมดแหละเพียงแต่ว่ามันได้เฮ็ดเสื้อลายนี้แล้ว ก็เลยอยากให้ผ้าพันคอมันเข้าชุดกันเนาะ จริงๆเฮ็ดลายอื่นสีเดียวกันก็ได้แต่ว่ามันก็แล้วแต่ความมักเนาะ พี่น้อยว่าสีลายเดียวได้แบบนี้เข้ากันพอดีพอเด็กน้อยบ่มักอีหยังที่มันหนาเกินเสื้อนี่ มันก็สิขี้ฮ้อนนะคะ ถ้าหนาเกินมันก็บ่คือผู้ใหญ่เนาะเด็กน้อยมันก็บ่ได้มักอีหยังที่อัดแน่น แม่น้อยก็เลยว่าเออซ้ำนี่กำลังพอดีสำหรับเด็กน้อยตัวน้อยๆนึงเนาะ แต่ว่าเต้นดีแท้ได้ล่ะ ดาราเท้าไฟนะคะ ถ้าได้เต้นปะโธ่ นี่นะคะก็สิได้ประมาณครึ่งนึงแล้วก็เฮ็ดไปอีกครึ่งนึงก็สิเฮ็ดย่อยลงใส่ก็จบนะคะเดี๋ยวจะเสร็จจะให้พี่น้องเบิ่งนะคะจ้าเสร็จท้ายก็เสร็จนะคะ จาก หกโมงแลงฮอดสามทุ่มนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผ้าพันคอน้อย ของหลานสาวนะคะ ก็สิพันได้สองรอบเพราะว่าข้อนี้น้อยหนึ่งนะคะ เล็กน้อยมันก็บ่มักอีหยังที่มันหนารุงรังนะคะแม่น้อยก็เฮ็ดประมาณนี้นะคะเพราะว่าเขามีเสื้อแล้วเห็นไหมคะ เรามีเสื้อแล้วเราก็จะมีผ้าพันคอ จะได้เข้าคู่กันที่แม่น้อยเอาลายนี้เพราะว่ามันจะได้เข้ากันพอดีนะคะถ้าตาเป็นลายอื่นมันก็จะบ่เข้ากันมันก็จะไม่สวย เนี่ยพอพันเสร็จมันก็จะอยู่ประมาณสองรอบมันก็จะเข้าไปแล้วมันตกลงมาอยู่ระหว่างเสื้อมันก็สิเข้าลายมันก็สิเข้ากันพอดีเห็นไหมคะ มันก็จะน่าใส่ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ้าได้รักจากใจรักนะจุ๊บจุ๊บอ๋อลืมบอกไปว่า ได้นี่มดม้วนหนึ่งพอดีนะคะหนึ่งม้วนนี้นะม้วนขนาดนี้นะคะ ได้สองอย่างค่ะได้เสื้อหนึ่งตัว กับผ้าพันคอหนึ่งผืน แบบนี้นะจ๊ะ ต้นทุนไม่มากไม่มาย นะจ๊ะแค่เราลงทุนทำด้วยใจนะจ๊ะ เสร็จแล้วสำหรับของหนูน้อยมันเหลืออยู่อาจสิเฮ็ดหยังถ้ามันมีเวลาเหลือมื้ออื่นถามว่ามีเวลาเหลือก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะก็จะแพ็คกล่องนะจ๊ะจะได้จากใจรักรักนะจุ๊บจุ๊บ